สวัสดีกันก่อน สวัสดีกันก่อน เรามาพบกันต้องสวัสดีกันก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกับครูมุกอีกแล้วนะคะ ในหน่วยที่สี่ หน่วยนี้มีชื่อหน่วยว่าหนูทำได้ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าวันนี้คุณครูมุกจะมาสอนเกี่ยวกับอะไร ถ้าเด็กๆอยากรู้ เด็กๆตั้งใจฟังและตั้งใจดูนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว นั้นเราไปกันเลย
ล้างมือบ่อยๆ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 ขอถามสักนิดขอถามสักนิดทำไมต้องล้างมือ
อยากจะรู้อยากจะรู้ก็ขยับก็ขยับเข้ามาเลย
จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงถ้าเราไม่ล้างมือ
จะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
ล้างแบบไหนดีถึงจะถูกถูกถูกวิธี
ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน
เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกันข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูล้างมือข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือแล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือและข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือทำประจำก็จะดีดีดีล้างมือบ่อยๆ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 ไม่ยากสักนิดไม่ยากสักนิดมามามาล้างมือ
เข้าห้องน้ำกินอาหารอย่าประมาทอาจจะติดเชื้อโรคมา
เริ่มต้นวันนี้เริ่มต้นวันนี้ชวนกันให้ล้างมือ
ป้องกันเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
ล้างแบบไหนดีถึงจะถูกถูกถูกวิธี
ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน
เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกันข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูล้างมือข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมื
ถูฝ่ามือ
แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบรอบข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆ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 
เมื่อกี้เด็กๆก็ได้รับชมเพลงไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าเพลงที่คุณครูมุกให้รับชมเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไร อ่า เก่งมากค่ะ เพลงที่คุณครูมุกให้เด็กๆชมเมื่อกี้เป็นเพลงเกี่ยวกับการล้างมือ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าการล้างมือมีทั้งหมดกี่ขั้นตอน อ่า การล้างมือนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดขั้นตอน เมื่อกี้คุณครูมุกก็ให้เด็กๆรับชมไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมวิธีการล้างมือ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ เนื่องจากในสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงคะเด็กๆ อ่า โควิดระบาดเยอะมากมายเลยใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องรู้จักการป้องกันตัวเอง อ่า เด็กๆสามารถนำวิธีการล้างมือไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพื่อฆ่าเชื้อโรคและป้องกันโควิดในสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ